จริงๆอยากมีค่ะแต่แค่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ ตอนนี้มันเหมือนเพิ่งได้กลับมาหายใจ ลูกเพิ่งนอนยาว ตอนนี้ยังไม่ plan ค่ะ แต่แค่คิดว่าเดี๋ยวปีหน้าค่อยมาตัดสินใจอีกที อยู่ในช่วงแบบว่า รอดูก่อน ก็หวังว่า 2026 จะเป็นปีที่เราได้กลับมาแสดงค่ะ คิดถึงงานแสดงมาก จริงๆเราไม่ซีเลยนะ เรารู้สึกว่าเหมือนมันแค่คิดถึง แล้วก็โหยหาการไปกอง
ข่าวคุณแม่สามีอะค่ะ request หลานคนต่อไปแล้ว
คุณแม่พี่โน้ตเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ไม่นะ คุณแม่ก็ทั้งแม่ทั้งสองฝ่ายเลยค่ะ บอกว่าสองคนกำลังดีแล้วใช่ค่ะ
จริงเหรอ เห็นแบบแม่ไปออกรายการสามแซ่บเขาบอกว่า
เอาจริง
ยังได้อีกแต่ว่าบ้านพี่ชมพู่เขาบอกว่าบ้านนี้ปิดแล้ว
เอา
บ้านเชิญเน็กต่อเชิญเน็กต่อครอบครัวเลยค่ะ
บ้านเราบ้านเรา
แต่ว่าไม่มีใครกดดันนะคือเหมือนทุกคนเรารู้สึกได้ว่าทุกคนเหมือนแล้วแต่แพทเลยค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าเห็นว่ามันก็นานเหมือนกันกว่าเราจะท้องกว่าเราจะให้นมคือมันดึงอะไรไปจากเราเยอะมากค่ะนี่ก็
แล้วเหนื่อยจริงเนาะ
เหนื่อยค่ะเหนื่อยแต่สนุกไงมันก็เลยแบบ
เลี้ยงลูกอ่ะ
อยากมี
จริงๆอยากมีค่ะแต่แค่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ ตอนนี้มันเหมือนเพิ่งได้กลับมาหายใจ ลูกเพิ่งนอนยาว <laughs> ก็เลยแบบโอเค ก็อาจจะพักแป๊บนึง <laughs> ก็ตั้งแต่แบบ2
นอนยาวกี่ชั่วโมงคะลูก
ทุ่มถึง7 โมงเช้าค่ะ แล้วมันสองคนไงมันก็เลยแบบโอเค เริ่มโอเคละ
เราคงไม่ได้กุ๊กกิ๊กสามีต่ออีกเนาะ
กุ๊กกิ๊กคือยังไงอะพี่สาว โทษค่ะ
plan ไหม plan ไหมนะ
plan ไหมว่าจะมีหรือเปล่าใช่ไหม
ใช
มีกี่คน
ต่อนนี้ยังไม่ plan ค่ะ แต่แค่คิดว่าเดี๋ยวปีหน้าค่อยมาตัดสินใจอีกทีค่ะ
มีคุยกับพี่โน้ตบางอย่าง
คุยค่ะ คุยแต่บอกว่าอย่าเพิ่งกดดันนะ เดี๋ยวปีหน้าเราค่อยมาแบบมาตัดสินใจ เรียกว่าตอนนี้ยังไม่ได้ฟันธงว่าจะมีหรือไม่มีค่ะ
พี่โน้ตก็ไม่ได้รีบไม่ได้
อยู่ในช่วงแบบว่า รอดูก่อน
รอดู
<laughs> ค่ะ
แต่ถ้าเห็นแพทเคยให้สัมภาษณ์ว่าอยากจะมีน้องอีก
ใช่ คือจริง ๆ หนูว่าหนู enjoy ค่ะ รู้สึกว่าเห็น เด็กเขาแบบเหมือนทุกอย่างมันใหม่สำหรับเขาอะเขาตื่นเต้นกับทุกอย่างแล้วเราก็ได้ดูเขาเติบโตมันเรารู้สึก happy
มันค่อนข้างจะแตกต่างจากคนอื่นนะเนาะที่เขาแบบว่ากลัวมีลูกแล้วมันเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ย
คือแพทว่าทุกคนที่มีก็รู้สึกเหนื่อยแต่มันรู้สึกคุ้มค่าค่ะ มันรู้สึกมันเติมเต็ม แล้วแบบหัวใจมันโตขึ้นจริง ๆอะ
ค่ะแต่ว่าดูแลตัวเองไงมันสวยขนาดนี้ค่ะ
แต่งหน้า <laughs> แต่งทำผมออกงานจริงๆค่ะ
เพราะว่า
อยู่บ้านไม่ใช่สภาพ
หุ่นเรากลับมาแบบว่า
ใช่มันเหมือนสาวแต่วัยแต่
จริงเหรอคะ ว้ายขอบคุณค่ะ
มันเร็วไหมสำหรับ
จริง ๆ ไม่เร็วค่ะ แพทว่าทุก ๆ อย่างคือต้องแบบใจดีกับตัวเอง ใช้เวลานานมากค่ะ กว่าจะกลับมาก็ ไม่พยายามไม่กดดันตัวเองค่ะ เพราะว่าทุกๆคนมันไม่เหมือนกันเนาะบางคนก็อาจจะด้วยกรรมพันธุ์ด้วยอะไรที่มันกลับมาเร็ว แต่บางคนมันก็ใช้เวลาซึ่งแพทว่าอยู่ตรงกลางอะเราก็พยายามดูแลตัวเองค่ะ เริ่มกลับมาออกกำลังกายแล้ว
แต่ผอมลง
จริงเหรอ ให้ผอมเถอะสิลูกไม่อยู่ในท้องแล้วเนาะ
เออแล้ว
สักหน่อย
ค่ะพี่สามีเขาชมบ้างไหมคะ
พี่โน้ตก็ไม่ได้ชมอะไรเป็นพิเศษก็ปกติค่ะเจอกันทุกวันเนาะ <laughs> ค่ะ
แต่อย่างออกงานเราก็สวยเป็นพิเศษไงกลับบ้านมันจะต้องจะโปจะเป๊ะ
ใช่
อ๋อ
ไหม
โอ้ไม่รู้ว่าไม่ได้ออกงานนาน
มีเติม หวานไหมมีเติมหวาน
เติมหวาน
ปกติเลยอ่ะนี่แหละเดี๋ยววันนี้กลับไปถามนะว่าสวยหรือเปล่าวันนี้ยังไม่เจอกันเลยไงทำงานต่างคนต่างทำ
พอลูก งาน ลูกนอนยาวแล้วเนี่ยเราต้องเติมหวานแล้วนะ
แต่นอนกับลูก <laughs> นอนกับลูกค่ะ
อ้าว
แล้วละครหรืออะไร comeback ไหมคะยังไงเอ่ย
ค่ะ ก็หวังว่า 2026 จะเป็นปีที่เราได้กลับมาแสดงค่ะคิดถึงงานแสดงมากก็
อุ้ย วางแผนไว้
วางแผนว่าอยากรับค่ะก็เดี๋ยวรอดูว่ามีอะไรติดต่อมาบ้าง
เริ่มมีผู้จัด
ยังค่ะไม่มีใครแพทคิดว่าคนอาจจะไม่รู้ว่าแพทแบบพร้อมกลับมาแสดงหรือเปล่าเพราะมันก็ใช้เวลานานเหมือนกันเนาะในการถ่ายทำก็พร้อมค่ะ
อ้าว เออ เออ
ตอนนี้พร้อมแล้ว
รอบนี้จะเอา
ฟาดฟาดไหมคะ
ฟาดแบบไหนดีจ๊ะ
จริงๆเราไม่ซีเลยนะเรารู้สึกว่าเหมือนมันแค่คิดถึงแล้วก็โหยหาการไปกองก็ ไม่ซีเลยอะลองถ้าติดต่อมาแพทว่าแพทพร้อมรับอะไรใหม่
กล่าวถึงผู้จัดทุกคนได้เลยค่ะ
ได้ทุกบทบาท
ได้
ฝากด้วยนะคะพร้อมรับงานแสดงค่ะเดี๋ยวจะไปแบบเวิร์กช็อป
เออ
acting แล้วก็กลับมา
ร่วมงานในทุกช่องหรือเปล่าคะ
ตอนนี้เออตอนนี้อยู่กับ
ตอนนี้สัญญากับช่องยังอยู่ค่ะแต่ว่าน่าจะต้นปีน่าจะหมดแล้วค่ะ
อ๋อ
มีแผนต่อ
แพทว่าไม่มีใครรู้เลยค่ะว่าสัญญาจะหมดหรืออะไรยังไง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
สัญญาจะ
ใช่ค่ะแพท ใช่ค่ะแพท
ถ้าไม่ได้สัมภาษณ์ก็ไม่รู้หรอก
เออ
ใช่
แต่ตอนนี้รู้แล้ว
แพทว่ามันก็ เหมือนผู้ใหญ่ก็ไม่ได้อะไรมาเผื่อนมันก็จะเป็นเจนน้องๆใหม่แล้วอะค่ะก็เลยคิดว่าอาจจะเดี๋ยวขอไปคุยดูก่อนแล้วอาจจะมาแจ้งอีกทีว่าสรุปเขาปล่อยหรือเปล่าหรือยังไง
เออ แสดง ว่าต้นปีก็มีโอกาสที่แบบเฮ้ยเปิดโอกาสใหม่ๆ
น่าจะปีก็เลยคิดว่าปีหน้าเดี๋ยวจะได้มาแจ้งให้ทราบว่าจะได้แสดงอะไรหรือเปล่า
หรือไปแอบซุ่มทำอะไรหรือเปล่า
ไม่บอกพูดตอนนี้พูดอะไร
ไม่มีอ้าว ไม่บอก
ไม่บอกแสดงว่า
ไม่ได้
ไม่บอกแล้วไม่
ไม่ใช่ตอน
แสดงว่า
ไม่บอกเท่ากับ
กำลังค่ะเรียกว่ากำลัง
อ่า
ทำอะไรอยู่ที่พูดไม่ได้เพราะเซ็นสัญญา
โอ้มันแพงพี่เข้าใจ
ใช่ค่ะ
มันแพงใช่ไหม
อะไรนะคะ
ค่าสัญญามันแพงใช่ไหม
มันเหมือนเซ็น NDA ไว้ก็เลยอาจจะยังเปิดเผยอะไรไม่ได้ค่ะแต่ทางช่องทราบค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ
ถ้าสมมติงานยูริยูใจโอเคไหมคะ
จริงๆเปิดรับหมดนะแต่เราว่าเขาไม่อินแล้วป้าเรามีลูกอ่ะ
เฮ้ย อะไรใหม่ๆเยอะแยะ
จริงเหรอ
ได้ทุกแบบ
จริงป่ะก็คือมันก็คือการแสดงเนาะตอนแรกเราคิดว่าแบบคนจะไม่อินเพราะด้วยแบบภาพ
แพทว่าแพทสำหรับแพทได้ไหมสำหรับวงการยูริ
ได
แพท้ว่าได้
เออ
ได้ไหม
แพทว่าได้เราว่าเราก็จิ้นกับผู้หญิงได้อยู่นะ
เออ เคมีเราเปิดรับใช่ไหม
เปิดรับค่ะเปิดรับดูสนุกอ่ะ
เออ
พี่โน้ตไม่ว่าพี่โน้ตเรื่องงานแสดง
อุ้ยนางไม่ว่านาง support แบบความอะไรที่เป็นความสุขของเราชีจะแบบ support สุดๆค่ะ
เล
ถ้ามีฉากจูบก็ไม่ติด
ย
เราก็ไม่ได้นึกถึงตรงนั้น
อ้าว เออ
เดี๋ยวอันนี้ค่
เวลา love scene ล่ะลูก
อยว่ากัน
เออ
เออ
รอให้มาก่อนละกันค่ะแล้วทุกอย่างมันก็คืองานอ่ะ
เดี๋ยวค่อยไปบอกพี่โน้ตเนาะ
<laughs>
จ้างได้ติดต่อได้
จ้างได้ติดต่อได้
ติดต่อได้ค่ะปีหน้าเนาะ
ปีหน้าว่างนะคะ
ปีหน้าว่างค่ะ2026เราจะกลับมาแสดงค่ะ
เลิศ
โอ้
โอเค
ขอบคุณ
ขอบคุณนะ